นู่นครับทุกคนผึ้ง กิ่งชี้ไปที่ผมเนี่ยฮะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูดักดูตัวเต้นะตัวบินทิ่มไปทั้งหนู ไปแล้วครับผมดัก แม็กดักดูไปทั้งที่ถนนนั่นแหละหนู ตามละห่ำจอกันอีกแล้วนะครับผม บินมาเรื่อยนะครับผมตัวหนึ่ง สักแป๊บหนึ่งกับตัวหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็ได้จังหวะที่เราจะเดินด้วยนะครับ ให้พี่แม็กขับรถไปสลักแล้วนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวหนูดักดูตัวเต้นะตัวบินทิ่มไปทั้งหนู ไปแล้วครับผมดัก แม็กดักดูไปทั้งที่ถนนนั่นแหละหนู เดี๋ยว เพิ่งบินมาเนี่ยหนู นั่นแหละตามตั้งแต่จุดที่มันบินตัดมาเนี่ย โอ้อยู่ในคลองนะมั่งวัน เดี๋ยวต้องดักนี่ลูก นี่มาเนี่ยหนูต้องมองบนทิวอากาศเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะมองเห็นว่ามันตัดไปทางไหน ไอ้อ้วนเสียง มาช่วยดักดูหน่อย นั่งหนูนั่งนั่งตามๆหน่อย มีบินไปไหนไปไหน ไปลงไปในคลองใช่ป่ะเนี่ยหนูนี่เอารถมานี่หนูเข้าซอยนี้นะไปจอดตรงว่าถ้ามีทางเข้าไปถึงคลองตรงนั้นอ่ะมีต้นไม้พักพักผึ้งอยู่ในคลองแน่นอนหนู เออนี่น่ะมันบินนี่น่ะ ไปตามครับผม ตอนนี้ผมก็มาถึงคลองแล้วนะครับผมตามตัวมาเรื่อยๆนะ ที่ให้ดูพี่แม็กดูเมื่อกี้นะครับผม โอ้โห ก็ยังมีตัวบินตัดอยู่เนี่ยฮะ เดี๋ยวอยู่กับต้นอะไรเนี่ย โอ้ยต้นนี้หรือเปล่า คงไม่ไปถึงไหนแล้วนะไม่ไหว ผึ้งอยู่นี่นะครับผม บินเข้าบินออกให้หลุยเลยนะ ยังไม่เห็นรังนะครับ อยู่นี่นะครับผมไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่านะ เห็นทะแยงมาหาผมนะครับ เสียงพี่แม็กให้เข้ามานะครับผม แม็กรออยู่นั่นน่ะเจอแล้วเนาะ เอ๊ะ ตะไม่ไม่ต่ำเท่าไหร่ หนูหาหญ้าแห้งให้พ่อหน่อย ไปแถบโน้นใช่ป่ะ แสดงว่าผึ้งไม่ได้มีรังเดียวลูก นู่นครับทุกคนผึ้ง กิ่งชี้ไปที่ผมเนี่ยฮะ บินเลียดเลยนะครับบินเลียดก้อนขี้แต้ที่เขาไถเลยนะถึงกับต้อง นั่งในร่องน้ำแล้วก็ชะโงกหัวมาให้ต่ำ ติดพื้นนะครับผม เนี่ยแหละครับผึ้งบินเลียดบางที บินแทบ ติดดินเลยก็มีนะครับผมคือเลียดเลียดเลียดมันหลบลมนะครับ ไม่รู้หัวน้ำจะใหญ่หรือเล็กนะครับผมเดี๋ยวลุ้นกันอีกทีนึงนะฮะ เกาะขอนตั้งเลยนะครับ ต้นอยู่ในคลองนะครับผมโอ้โหดูไม่สูงนะครับผมแต่ โอ้โหต้นอยู่นู่นนะครับกกอยู่นู่นเลยนะฮะ อยู่ในคลองลึกนะครับ ไปครับผมลุย ก่อนลุยก็ต้องจุดควันนะครับผมเนี่ย ควันต้องจุดใส่รังผึ้งก่อนนะครับ แล้วก็ถึงฟันถางได้นะครับผม ถางตุ้มสี่ตุ้มห้าไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันแตกมานะครับผม เอาควันให้โดนรังผึ้งให้แตกไปเลยนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ต่ำอยู่นะครับผม พอควันขึ้นแล้วเนี่ยเราก็ กระดกไปเลยนะ เป่าใส่ไปเลยครับผม ผึ้งแก่นะครับ ตอนนี้ฟันได้เลยครับผม อ่าเสร็จลงมาแล้วโอ้โหไอ้กล้องตัวตั้งล่างผมการ์ดแค่สิบหกจิกนะครับแล้ววันนี้ตีสามลังแล้วนะครับผม มันเลยเต็มแล้วก็ตัดปิดไปเฉยเลยนะครับ โอ้โห การ์ดมันน้อยจัดนะครับผมสิบหกจิกที่แถมกล้องมานะครับ ต้องซื้อสักสามสิบสองจิกครับผมไม่ไหวนะฮะ หรือไม่ก็หกสิบสี่จิกนะครับเผื่อไว้นะครับผมอันนี้ขาดช่วงเลย ผมลงไปนู่นนะฮะข้างล่างนู่นนะครับผม กระดึบขึ้นมาโหแสนสุดจะลำบากเกลือเถาเยอะนะครับผมค่อยๆมาขึ้นไปยืนกิ่งนั้นได้ ยืนกิ่งนั้นได้ตัดหัวน้ำนะครับ ตัดหลังวงกลางมาหน่อยนึงที่มันแดงๆอ่อนๆนะครับมันนั้นเที่ยวเที่ยวสองถือว่ากำลังกินเลย ดีกว่าผึ้งขาวด้วยนะครับผมตรงตรงกลางนะ ดูจากกล้องตัวที่มันตัดไปนะครับ แล้วก็จะมีเสี้ยวขาวอยู่ข้างล่างนะครับผมไม่ได้ตัดมานะครับแล้วก็เชิงกระดาษกำลังขาวๆตรงปลายนิ้วผมนะฮะ ปล่อยมันทำครับผม อยู่ครับผมถ้าไม่มีใครมาจวกอีกนะครับมันจะเจิมขึ้นไปนะครับรับ อันเก่ามันนั่นนะครับผม แล้วก็ห้อยลงมาอีกนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ นี่ ไอ้ที่ผมบอกเมื่อกี้ นี่ครับตัวหนอนทั้งนั้นเลยนะครับกำลังกินนะครับ เอาไปย่างโอ้โหนี่เห็นไหมฮะ น้ำนมทั้งนั้นเลยนะไม่ใช่ว่าผึ้งแดง แล้วมันแก่นะครับต้องเลือกซื้อผึ้งให้ดีนะครับผม ผมจะแนะนำตลอดไอ้การซื้อผึ้งนะบางทีผึ้งขาวเนี่ยไปเจอฝาปิดขาวแต่ข้างในนะโอ้โห ตาดำปีเลยก็มีนะครับผม ส่วนน้ำพอได้นะครับนี่ เหลือง หวานอมขมนิดๆมีประโยชน์ผมชอบนะครับผมอย่างเงี้ยนะพอได้กินดูอยู่นะครับผม ในในหลอดรวงนั่นคือน้ำนะฮะ ก็พอได้นะครับ ตามพอได้ลุ้นนะครับผมเนี่ยการตามผึ้งต่ำนะครับผม ถึงขนาดกับมอมไอ้นั่งหมอบกับ พื้นกันเลยก็ว่าได้นะครับเวลาดูมันบินเลียดจริงๆนะมันเลียดติดพื้นก็มีนะฮะถ้าเกิดเป็นพื้นไม่มีป่านะครับเป็นพื้นที่เขาไถนะครับผมอันนี้เรื่องจริงนะครับยังบอกแม็กก้มดูให้ดีๆนะแม็กเขาก็ก้มนะครับเขาก็เห็นนะครับผมเพราะว่าผึ้งเวลามันบินไป มันไม่มีป่าเลยนอกจากที่เขาไถแล้วเนี่ยมันจะบินเลียด ก้อนขี้แต้เขาเรียกขี้แต้เนาะที่เขาไถนะครับผมนั่นแหละนะครับผมก้มถึงก็หน้าหน้าจะจูบพื้นนะนะถึงจะเห็นตัวผึ้งงานบินด้วยนะครับบางครั้งนะครับถ้าลมแรงๆแล้วมันบินโต้ลมนะครับผม สวัสดีครับ